สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับนี่ก็เป็นคลิปที่สองหลังจากที่เขายิงปืนมานะครับได้เบิ่งผลงานเนี่ย
นี่ครับผมแล้ววันนี้เฮาสิมีคอนเทนต์เด้
challenge challenge
เออมี challenge ที่แบบ
อืม
น่าน่าตื่นตื่นตื่นตาตื่นใจ
โอ้
นะครับไป
ไปสิมาตื่นตาตื่นใจนำปะ
ไป
เสียดยังกวะ
เฮาสมมุติว่าเฮาย่างไปพ้อผู้สาวเนาะ
บูย
<laughs> เฮา
บูย
เฮาย่างไปพ้อผู้สาวเฮาก็สิถามว่า
มั่นใจตัว
เออเดี๋ยวข่อยเองจงรู้จักข่อยหน่อยไปแล้ว
นี่
เดี๋ยวข่อยสิถามว่า รู้จักสาวน้อยไหม
อ่า
อันนี้คำแรกคำที่สองรู้จักอุ๋งอิงไหม
อ่า อ่า
นี่
อันนี้อุกอังนะ
ผมสิอุกอ้างครับถ้าจะเขาพอนะ
อ่า
พ่อก็โชคดีไป
นี่ว่าเป็นแบบมุ่งหรือเปล่านี่นี่ครับเราจะได้รู้กันนะครับเงาะน้อยมันเป็นคนอย่างนี้นะครับบรรยากาศอยู่ที่วัดเนื่องจำนงครับ
แมน
ยามแรงๆครับพี่น้องครับคืนนี้เล่นเร็วนะครับประมาณสิบเก้านาฬิกาครับทุ่มโดยประมาณครับ
เร็ว แมนครับ แมนครับ
เริ่มทำการแสดงนะครับพี่น้องครับวัดเพิ่นใหญ่เนาะ
เขาหา เขาหาเป้าหมายก่อน
วัดเพิ่นใหญ่
เราหาเป้าหมายก่อน
นี่โอ้อันนี้เป็นหนองครับพี่น้องหนองน้ำ
ขี่รถไฟไว้ไอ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 ้
นะ
คนเยอะ
คนหลาย
อืม
นะครับ
เดี๋ยวเห็นเป้าหมายแล้วเขาจะกล่าวไปหาเขาบ่
ผู้สาวเขาเฮ็ดจังไดบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเขาเขาเขาหาผู้หนังอยู่ผู้เดียวดีกว่าหาหนังอยู่หลายคนเขาเกมเจ้าเขาไปบ่
ครับ อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้หม่องนี้เป็นหม่องขายของของวัดเขา
เดี๋ยว
แม่นเพราะฉะนั้นเฮาหาหยังกินบ่เฮายังบ่ได้กินหยังอยู่เด้นี่
เดี๋ยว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 
นอกจากตั้งแต่ไปยิงปืนเฮาก็กินแต่น้ำส้มขวดคนละขวดไป
เออขอยว่าคือเจ้าเลย
ครับคืนนี้เอ้ายิงปืนอีกแล้วบ่
เดี๋ยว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 
บ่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 เอาแล้วบ่บ่
บ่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 
ขี้คร้านเสียเงินแล้วบ่อย่าเศร้า
เออ นี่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 
หยัง
เห็นเป้าหมาย
เป้าหมายใส่อีกอันนี้ก็มั่วครับกันสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศก็บ่ได้พาเบิ่งกันจน
นี่นี่นี่
ไปพี่น้องไป
นี่
เอ้ยไอ้สิภาพ
นี่ เออนี่
ตันเลือกเป็ดเขาเปิดบ่วะ
ยังวะ
เขาคือส่งมาให้
ยังวะ
เขาให้เล่นบ่
ยืนหนึ่งมันเขา
พี่น้องครับไปพี่น้อง
โอเค
ขึ้นไปเฮ็ดแนวที่มันมีประโยชน์ประยัน
จังวะ
อ่าหุ่น
ใช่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 
หุ่น
เออมาพี่มาพี่มาพี่
ไปไปไปครับพี่น้องครับน้องมันอยากเฮ็ด challenge ครับผมก็จักสิคัดแนวได้
พี่น้องเห็น
อะว่า
เห็นเป้าไม้เสือดำๆมั้ย คนที่น่ารักที่สุด ไป
รถเขานั่น
เดี๋ยวๆนี่นะครับผมว่าเขาก็ เขาสิไปเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังบางอย่างนะครับไป ไป
ไอยืนอยู่ตรงนี้เลยวะ
ครับครับเรามีเกมให้เล่นครับ
โอ้จะถามเขาบ่เขาอยากเล่นน้ำบ่
มาค่ะเล่นค่ะ
อยากอยากเล่นด้วยไหม
เล่นเล่นเล่น
เอาถือไปถือไปใครเขาจะเล่น
ถอยไว้ถอยเบื้องหลังไว้
อัน
อันอันมันว่าบอกไทยยังดีอันมันว่า
บออีสานก็เลยจ้ะ
อันฮู้จักอุ้งอิงบ่
ยังก็ อุ้งอิง อ๋อหูยู อุ๋งอิงรู้
ฮู้จักอุ้งอิงบ่
รู้
รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหม
รู้รู้รู้
รู้
เอามาเอามา
ฮะ
เอามา
อ้าว
ทำเนี่ย
เออ
จังสีละ
โอ้ยหาทาง
เอามาเอามาเอามา
พี่เป็นคนที่ไหนอ่ะ
พี่เหรอครับ พี่เป็นคนทุกที่ครับ
ไหน
<laughs>
เพจพี่ชื่ออะไร
อะไรนะครับ
เพจพี่ชื่ออะไร
เป็นช่อง YouTube ครับ
ยูทูบ
ตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับ
ผู้โชคดีครับ
จริงอ่ะ
ให้คนเดียวบอก
ให้คนเดียวอยู่
เอามันมีมันมีตัวเดียวไหม
เบ้ย
ก็เขารู้จักกันทั้งกลุ่มเลยอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับนี่ก็เอาไปเอาไป
หันครึ่ง
หันไม่ไม่เอา
เดี๋ยวขอหาง
เอาไปแบ่งกันก็ได้
ไปเออเอาคนละชิ้นนะ
<laughs>
แบ่งกันแบ่งกัน
หันครึ่ง
พี่พิมพ์ชื่อช่องให้หนูหน่อยได้ไหม
โอเคครับ
ไอ้ไอ้ฝากฝากช่องไว้แล้วไหม
บอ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 ช่องบ่มีคนเบิ่งเนี่ยจะไปเอา
ช่องบอด
ช่องช่องช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนูติดตามเพจหลักอยู่ในเฟซกับ TikTok อีนี่เนี่ยแมนตัวน้อง
นี่ นี่ เพลงใหม่เพลงใหม่เพลงอะไรครับ เพลงใหม่
ยังไม่ได้ดูเลยนะเนี่ย
<laughs>
ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้เข้า TikTok เลยอ่ะ
เฮ้ยต้องต้องต้องเข้าไปฟังเพลงก่อนนะ
โอเคได้เลย
นี่ครับ
ต้องต้องเข้าไปฟังเพลงก่อนนะ
ครับ
ช่องนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
ครับ พี่มาพี่มาขึ้นเวทีเหรอ
เดินมาดูหน่อย
ใช่ครับมาแสดงครับฝากติดตามเพลงใหม่ของบอสโจด้วยนะครับฮะ
ไปไปทางช่อง YouTube นะ ทางช่อง YouTube
ไม่มีหรอก YouTube เขามีแต่ True Move อ๋อ
YouTube YouTube
เอาเรา YouTube ครับฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ของบอสโจด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอายนะครับ
ยังมองกันไม่ได้นางเมาอยู่ก่อน
ฟ้า ล่ม ครับพี่น้อง
มักเมาดีกว่ามักรัก
พี่แสดงตอนไหนคะ พี่ขึ้นเวทีใช่ไหมคะวันนี้
เดี๋ยวหนูจะมาดู
ตอนไหนคะ
อย่ามาเซิง
ฮะ
เสิงเสิงคิดหยังคิดหยังโพคิดหยัง
เซิง
เสิง
เซิง เซิง
เสิง
เซิงมาแบ่งเซิง
อย่าบอกให้คิดนะคำมูนี่
แม่นยังหรอกตัวมุงมันวะ
ฮะ
มุงมันวะ
บ่ได้มุ่ง ตรงอย่างเดียว
จะสิไปใช้ตอนนี้เข้าชิย่างเขาไปในงานก็บ่ได้ก็จะเปิดเพลงไหมถ่ายคลิปก็บ่ได้
พี่เขาเสียค่าเข้าไหม
อันอันนี้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ว่า
ไม่ทราบ
ไม่ทราบ
เป็นคนจังหวัดไหนนี่
แต่
เป็นเป็นคน
เป็นคนกรุงเทพเป็นคนกรุงเทพ
คน เป็นคนไทยครับ
แต่ว่าไปหาพี่อยู่หลังฮานอุ๊ย
เป็นคนไทยจริงๆไหน
แต่แต่ว่าไปหาพี่อยู่หลังฮานได้เข้าฟรีนะ
คนไทยแต่
รอเรือชัดนะนี่
เอ้าก็เป็นคนไทยก็พูดตะตอรเรือ
เรา
ใครยีไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยีหนูอะไรอย่างงี้
คนน่ารักนะแถวนี้
ไม่ใช่คนเขมรใครว่าพี่เป็นคนเขมร
พี่นั่นแหละเป็นคนเขมร
พี่เป็นคนไทย
รอเรือชัดขนาดนี้
คน คนไทยมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ตั้งแต่
เขียนรอยังบอก
ตั้งแต่กำเนิดเกิดมานี่พ่อแม่ก็บอกในบัตรประชาชนมันเป็นคนไทย
กระเดิดเกิดมา
เออวันนั้นพี่ก็ไปประโคนชัยพี่
เป็นคนจังหวัดอะไร
บางคนใช้ที่คือเขมรแล้วพี่
พี่
ประโคนชัย
โอ้ตายแล้ว
ไม่
ประโคนชัยหนูรู้
วันนั้นพี่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมเขาถือว่าพี่ไม่ใช่คนไทย พี่ไปประโคนชัยนะไปเจอตำรวจตั้งด่านก็ถามว่ามีบัตรต่างดาวไหมผมก็งงบัตรต่างดาวอะไรตำรวจผมนี่คนไทยแกก็ไม่เชื่อแกก็ถามว่าเอาบัตรต่างดาวมาดูหน่อยแกก็ไม่เชื่ออีก โอ้แล้วแกก็จะให้พี่ร้องเพลงชาติไทยให้ฟัง
พี่ร้องไง
ร้องให้ฟังหน่อย
ร้องให้ฟังหน่อยพี่
ยืนตรงพี่ยืนตรง ลองลองฟังหน่อย
ร้อง เร็วหนึ่งสองสาม
พร้อม
จะอยู่
อ้าวจบเร็วจัง
<laughs> ติด
อยากถ่ายรูปกับพี่อ่ะ
อะไรนะ
อยากถ่ายรูปกับพี่สองคนถ่ายรูปให้หน่อย
เอาถือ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 
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยหนูอยากถ่ายรูปกับพี่
ได้ได้
พี่มันย้อนแสง
โอเคครับ ไม่ใช่หรอครับพี่ดำครับ
มันย้อนแสงพี่มันย้อนแสง
มาถ่ายรูปถ่ายรูปออกไปดิ
เออมันย้อนแสง หาแสงสิ มึงถ่ายรูปให้ให้มันดิ
บุยหาเสียง
หรือจะหิวแสง
<laughs>
โอ้ยมันจะถ่ายยังไงเนาะ
ถ่าย
ก็
พี่มาตรงนี้เถอะพี่
เอ้ยเราไปถ่ายวิวงามๆกันดีกว่าปะ
บุย
อยู่ข้างข้างข้างสระไหม
เขาให้ปั่นจักรยานบ่นี่เอาเขาให้ปั่นเรือเป็ดบ่นี่อยากปั่นปั่น
แล้ว
คนดังนะ
ไปไหนเราก็จะคนดังเราจะไปเป็นคนดัง
ไปใส่อีกนั่น
นั่นเอง
คือไปไกลแท้ ฮะ
ฟังกลุ่มแน่เดี๋ยวปะ
โอ้ เดี๋ยวลูกเขาสิให้เอออย่าลูกน้องนอนบ่หลับ
มามาปะกลุ่มเองก็ได้
อัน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 พากันอายุจะปีเลยอันนี้พูดอันนี้จะปี สิบเจ็ดอยู่อันอันอันชื่อชื่อว่าจังไง อะไรนะ
นี่น้องเขาน่าอายุสิบเจ็ดอันนี้อายุเท่าไหร่
ฮะ
สามสิบเจ็ด
อายุเท่าไหร่
สามสิบเจ็ด
<laughs> อายุเท่าไหร่เอา
อันอันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่
เงาะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อันนี้เท่าไหร่
ห้าจ้ะ
สิบเก้าปีแล้ว
สิบห้า อันนี้เท่าไหร่นี่
สิบหกค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
สิบแปด
อันนี้เท่าไหร่
เก้า
อันนี้เท่าไหร่
สามสิบสองครับ
อันนี้อีกกี่ปีเกษียณครับ
อ่าประมาณ
เอาอีหลีปีนี้ปีนี้กี่ปีแล้ว
ปีนี้สิบเจ็ดถึงสิบแปด
นี่ดูหน้าตาครับนี่ครับเท่าปะ
เออ
เฉา ปะเฉาเด้
รอรอรอทั้งคู่เลย
หนุ่มๆอยู่เลย
อุยวะ
เอาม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 า
อุยวะรอเถอะครับ
จะทำอะไรมา
ถ่ายรูปกับพี่
เซลฟี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลบไปช่วงนี้สักกันครับ
สองคน
เอาเจ้าพ่อเลยดิเออขวดกับพ่อเลยเอามา
พอกัน พอ พอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของแต่ละคนและผู้เชี่ยวครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย